การตรงกับราคาแล้วก็อยู่ในโซนที่สามารถที่จะเลือกซื้อได้เพราะฉะนั้นมีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะเรามี partner ที่เป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพเนี่ยเข้ามาทำ เอ็ม โอ ยู ในปีนี้เนี่ยกว่า แปด รายแล้วนะครับเป็นลักษณะของการที่ BAM จะ ความร่วมมือในครั้งนี้นะครับในฐานะที่เป็นเจ้าบ่าวแล้วกันเนาะเอ่อเราคิดว่าโมเดลที่เราเดินมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนเนี่ยมันน่าจะเป็นโมเดลที่ถูกต้องอย่างที่กล่าวไปเบื้องต้นนะครับว่าการที่เราเป็น wholesale player นะครับในการที่ซื้อทรัพย์เหมากองมาเนี่ยในหลายๆครั้งเนี่ยทรัพย์บางตัว BAM เองก็ไม่ได้ถนัดที่จะทำหรือว่าอาจจะยังมี capacity เพราะว่าใน inventory เนี่ยเรามีอยู่ค่อนข้างเยอะ BAM เรามี inventory อยู่ใกล้ๆ สามหมื่น ชิ้นเพราะฉะนั้นการที่มีเพื่อนๆพี่ๆร่วมวงการเนี่ยมาช่วยนำทรัพย์เหล่านั้นเนี่ยออกไปทำงานแล้วก็ระบายให้กับ ผู้ซื้อปลายทางได้โดยเฉพาะผู้ซื้อที่เป็นอาชีพอิสระนะครับหรือว่าเป็นผู้ซื้อที่ไม่สามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนได้เนี่ยวันนี้มันน่าจะเป็นรูปแบบของการทำธุรกิจที่ยั่งยืนที่สุดนะครับแล้วก็อย่างที่ได้เอ่อ mention ไปเบื้องต้นก็คือวันนี้เนี่ยยอดขายทรัพย์มือสองเนี่ยมันแซงยอดขายทรัพย์มือหนึ่งไปเรียบร้อยแล้วการที่มี partner ที่สามารถเอาทรัพย์มือสองไปทำในมุมที่มีคุณภาพ ยกตัวอย่างเช่นการตกแต่งนะครับเขาก็จะสามารถที่จะเป็นผู้การันตีว่าการซื้อทรัพย์นะครับจากระบบนิเวศของ เอ เอ็ม ซี เนี่ยเป็นทรัพย์ที่น่าจะมีคุณภาพตรงกับความต้องการตรงกับราคาแล้วก็อยู่ในโซนที่สามารถที่จะเลือกซื้อได้เพราะฉะนั้นมีความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะเรามี partner ที่เป็นผู้เล่นที่มีคุณภาพเนี่ยเข้ามาทำ เอ็ม โอ ยู ในปีนี้เนี่ยกว่า แปด รายแล้วนะครับเป็นลักษณะของการที่ BAM จะเข้าไปบริหารจัดการเอ่อ operation ที่เราเรียกว่า operation ปรับโครงสร้างหนี้หรือ ที ดี อาร์ ให้กับสถาบันการเงินที่เขาอาจจะมี capacity จำกัดในการที่จะบริหารจัดการหนี้เสียอันนี้ เอ็น พี แอล จะยังอยู่ที่สถาบันการเงินแต่เราทำหน้าที่เป็น outsource agent ในการที่เข้าไปปรับโครงสร้างหนี้แล้วก็เรียกเก็บเงินจาก succession fee ครับเพราะฉะนั้นกระสุนทั้งสามนัดที่เราเริ่มทำไปแล้วในปีนี้เราจะทำต่อเนื่องแล้วก็อีกมุมนึงนะครับที่เป็นอาวุธในมุมของ เอ็น พี เอ ก็คือการทำ partnership model วันนี้ partnership model เราทำกับ เอ เอ็ม ซี ที่เป็นเพื่อนร่วมวงการในอนาคตเราจะมี partnership model ที่ทำกับ branded property developer ซึ่งเขาก็จะมาซื้อทรัพย์ของเขากลับคืนไปในสภาวะที่วันนี้การขึ้นโครงการใหม่อาจจะมีความยากลำบากอันนั้นก็จะเป็นมุมที่ ปีหน้า BAM จะทำให้ชัดเจนยิ่งขึ้นก็ผมคิดว่าเราอาจจะกลับไปสู่สมการที่เราเรียกว่า Golden Period ของ BAM ได้แล้วครับ
อย่างที่พวกเราทราบครับ BAM เป็น บริษัทบริหารสินทรัพย์ที่ขนาดใหญ่ แล้วก็อย่างที่ดรลักษณ์บอกครับมี asset ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ทาง Prime Zone เองก็จริงๆก็เป็น เอ เอ็ม ซี นะครับ แต่ว่าเราก็มีความเชี่ยวชาญในด้านของการ renovate ทรัพย์ เอ็น พี เอ ที่เอามาขายแล้วก็กลับคืนสู่ตลาดนะครับ แล้วก็พอ BAM ซื้อมาเราก็สามารถมามาช่วยดูและเลือกซื้อเพื่อเป็นการระบายให้ BAM ด้วย แล้วก็เราก็ได้ผลประโยชน์ด้วย และที่สำคัญคือ อยากทำให้ เอ็น พี เอ หรือว่าบ้านเนี่ยกลับคืนสู่ตลาดได้อย่างรวดเร็ว ได้หมุนรอบเงินมาอีกรอบหนึ่งนะก็ช่วยเศรษฐกิจของประเทศไทยด้วยครับ จริงๆ Prime Zone นะครับเน้นไปที่กรุงเทพและปริมณฑลทั้งหมดอะครับ ก็มีการร่วมมือที่เรากำลังจะดูพอร์ตเข้าไปเรื่อยๆครับในปีหน้าครับมูลค่าประมาณ ยี่สิบกว่าล้านนะครับ เป็นราคาต่อหลังก็ประมาณ สี่ถึงห้า ล้านบาทนะครับ ประมาณ สามถึงห้าหกล้านนะครับกลุ่มเป้าหมายนะครับของ Prime Zone แล้วก็เป็นบ้านที่อยู่กรุงเทพและปริมณฑลครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ